สวัสดีวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พบกันได้ทุกวันกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากเฮียทางช่อง YouTube กวินกูรูสปอร์ตนะครับ ก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์วันนี้อย่าลืม แอดไลน์กันไปด้วยนะครับ แอท เค เอ ดับเบิลยู ไอ เอ็น เก้าเก้า แอดไปรับทีเด็ดฟุตบอลฟรีกันได้ทุกวันครับ มากันที่หนึ่งคู่คัดเน้นๆประจำค่ำคืนวันนี้ไปกันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับ คู่เวลาตีสองสี่สิบห้านาที อันดอร่าครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติโปแลนด์นะครับ ไปดูผลงาน Head to Head คู่นี้กันก่อนนะครับ เจอกันมาครั้งล่าสุดก็วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ เป็นทางด้านโปแลนด์เนี่ยเปิดบ้านเอาชนะอันดอร่าได้ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ มาดูผลงานของอันดอร่าครับ นัดล่าสุดนี้บุกไปเอาชนะซานมาริโนได้ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ ก่อนหน้านั้นก็แพ้อังกฤษ ศูนย์ ประตูต่อห้าเลยนะ โปรแกรมนัดต่อไปของอันดอร่าจะเจอกับแอลเบเนียนะครับ ส่วนทางด้านโปแลนด์ครับ นัดล่าสุดนี้เอาชนะแอลเบเนียได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ก่อนหน้านั้นชนะซานมาริโน ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็มีเสมออังกฤษด้วยนะ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ โปรแกรมนัดต่อไปของโปแลนด์จะได้เล่นในบ้านนะครับ เจอกับฮังการีนะครับ มาดูตารางคะแนนนะครับ กลุ่มนี้นะครับ กลุ่ม ไอ อังกฤษเนี่ยผ่านเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนโปแลนด์เนี่ยก็ต้องลุ้นอันดับสองนะครับนะแล้วมีอัลเบเนียเนี่ยตามหลังมาติดๆวันนี้ ยังไงก็ต้องสามแต้มนะครับสำหรับโปแลนด์นะ เพราะว่าเจออันดอร่านะครับ รองบ๊วยของกลุ่มไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ไปดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับ วันนี้อันดอร่านะครับ แผงหลังก็มีเอมิเลียกาเซียนะครับ แดนกลางก็มีคริสเตียนมาร์ติเนส แดนหน้าก็มีกูกูนะครับ ส่วนโปแลนด์ครับ โอ้โห วันนี้เต็มมากนะครับ นะ หน้าเป้าก็เป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะกับอาคาดิอุสมิลิกนะครับนะ แดนกลางก็มียาคุบโมเดอร์ แผงหลังก็มีแมตติแครสนะครับ พิโอเตอร์ซิลินสกี้นะครับ คามิลคริสนะครับ ผู้รักษาประตูก็เป็นวอยเชคเซตนี่นะครับ ก็วันนี้ดูแล้วไม่น่ามีปัญหานะครับ เรทราคาเปิดมาเนี่ย ให้โปแลนด์เป็นต่อ สอง ลูกครึ่งควบสามนะ ต้องยิงสามเม็ดนะครับ ถึงจะรับตังค์นะครับ วันนี้เชื่อว่ายิงถึงแน่นอนนะครับ ถ้าวันนี้ชนะเนี่ยโอกาสการันตีรองแชมป์กลุ่มเนี่ย เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะนะครับสำหรับวันนี้นะจัดไปเน้นๆเลยครับตัวเดียวที่ทีมชาติโปแลนด์ครับก่อนจากกันวันนี้นะครับมีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับเว็บ เอ เค หนึ่งสี่ นะครับฝากวันนี้แปดสิบเก้าบาทครับคุณจะได้รับเครดิตสองร้อยบาทเอาไปแทงบอลได้เลยใครสนใจแอดไลน์ไปได้เลยนะครับหรือว่ากดลิงก์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ไปนะครับก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เฮียด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ขอให้ลุ้นเชียร์บอลคืนนี้กันให้สนุกโชคดีเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ